ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ไม่ต้องกังวล พวกเราจะไม่ยอมจำนนต่อพวกมันแน่ เพราะยังไงซะเฉินหวู่แผ่นดินใหญ่ก็เป็นทวีปที่โดดเด่นของทะเลตะวันออก พวกเรามีประวัติการต่อสู้มาอย่างยาวนาน ข้ามั่นใจว่ากู่ตงเฉินย่อมมีวิธีการบางอย่างรับมือกับเรื่องนี้ แต่กับนิกายอื่นๆข้าไม่รู้ หลิวเมิ่งเอ๋ยยิ้มนางกล่าวพลางลูบผมเซียนเซียน เหลิงยู่หลานกำกระบี่ยักษ์ของนางไว้แน่น ท่านพี่ท่านช่างเจ้าเล่ห์นักเมื่อตอนที่ท่านไปสั่งสอนไอ้พวกวิหารศักดิ์สิทธิ์ทำไมท่านถึงไม่เรียกข้า เฉินเซี่ยงฝืนยิ้มพลางกล่าว ยู่หลานข้าจะมีเวลาที่ไหนมาคิดมากขนาดนั้น แต่ในอนาคตหากมีโอกาสข้าจะพาเจ้าไปด้วย สตรีผมขาวนางนี้เป็นหนึ่งในสตรีผู้ชื่นชอบความรุนแรง หากไม่ใช่เพราะนางได้ประลองกับคนอื่นๆมากเกินไปจนทำให้นางเติมเต็มความกระหาย นางคงรบเร้าเฉินเซี่ยงให้สู้กับนางแน่ จริงๆแล้วตอนนี้นางเองก็ขอให้เฉินเซี่ยงเรียกเสี่ยวเฉวมาบ้างเป็นบางครั้ง แต่เฉินเซี่ยงจะไปกล้าทำแบบนั้นได้ยังไง เสี่ยวเฉวเองก็ชื่นชอบการต่อสู้อยู่แล้ว และอย่าได้ลืมว่าตัวตนของเขาคือสมาชิกตระกูลต้าหลี่ เขาเป็นคนที่เถรตรงและไม่รู้จักคำว่าปราณีต่อสตรี เฉินเซี่ยงกลัวว่าเสี่ยวเฉวจะทำให้นางบาดเจ็บสาหัส ยู่หลานหึมหำพลางกล่าว ถ้าประมุขหุบเขาเหมันของข้ายอมจำนนต่อวิหารศักดิ์สิทธิ์ข้าจะหนีออกจากหุบเขาเหมันและไม่เป็นส่วนหนึ่งของนิกายขลาดเขลาเช่นนี้อีกต่อไป เฉินเซี่ยงแอบหัวเราะนางเพราะประมุขหุบเขาเหมันคือหลิวเมิ่งเอ๋อที่กำลังยืนอยู่ตรงนี้ เพียงแต่ยู่หลานยังไม่รู้ความจริง ขณะที่ยู่หลานกล่าวนางก็ลากเซียนเซียนไปยังลานแห่งหนึ่งเพื่อประลอง ลึกลงไปในสายโลหิตของนางมีโลหิตของแม่ทัพไหลเวียนอยู่ แต่ที่ทำให้เฉินเซี่ยงยากจะเข้าใจคือเซียนเซียนกลับไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยเลย นางอยู่ร่วมกับยู่หลานอย่างมีความสุขพี่เมิ่งเอ๋อ ทำไมสาวเจ้าเสน่ห์อย่างวาเซียงเย่ถึงไม่มาด้วย เฉินเซี่ยงใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์กล่าวถามนางในขณะที่เขานั่งอยู่ขอบหน้าต่าง เขาจ้องมองลงไปยังลานกว้างด้านหลังร้านค้าอาวุธเฉินปิงเพื่อดูสองสาวงามกำลังประลองเพลงฝ่ามือกันอย่างสูสี ข้าเอาสมุนไพรให้นางแล้วนางบอกข้าว่านางจะช่วยข้าสกัดกลั่นเม็ดยา แต่ตอนนี้นางอยู่ที่ไหนข้าก็ไม่ทราบ หลิวเมิ่งเอ๋อกล่าวตอบในช่วงวันที่ผ่านมาเฉินเซี่ยงอยากใกล้ชิดกับนางอยู่เสมอ แต่นางกลับไม่กล้าทำเช่นนั้นเพราะเซี่ยนเซี่ยนและยู่หลานก็อยู่ที่นี่ด้วย หากทั้งสองรู้เข้าคงได้เป็นปัญหาใหญ่แน่ นางรู้หรือเปล่าว่าสมุนไพรพวกนั้นเป็นของข้า เฉินเซี่ยงกล่าวถาม นางรู้ตอนนั้นนางประหลาดใจมากอีกอย่าง นางยังอิจฉาด้วย หลิวเมิ่งเอ๋ยยิ้มอย่างภาคภูมิเพราะเฉินเซี่ยงให้สมุนไพรเหล่านั้นกับนาง แต่ไม่ได้ให้วาเซียงเย่ด้วยวาเซียงเย่คือนักปรุงยาที่น่าเกรงขามตามที่กู่ตงเฉินกล่าว มีนักปรุงยาเพียงไม่กี่คนที่มีความสามารถเช่นนางในทะเลตะวันออกแห่งนี้ และที่สำคัญบุคคลเหล่านั้นก็แก่มากแล้ว วาเซียงเย่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในทะเลตะวันออก แม้แต่ทั่วโลกแห่งนักสู้ใบนี้ ชื่อเสียงของนางก็มีไม่น้อยส่วนหลิวเมิ่งเอ๋อนางเพียงมีชื่อเสียงเล็กน้อยในทะเลตะวันออกนักปรุงยาระดับสูงย่อมมีชื่อเสียงมากกว่าผู้สร้าง เหล่าผู้สร้างสามารถเพียงช่วยได้แค่ภายนอก แต่เหล่านักปรุงยานั้นสามารถช่วยเรื่องการบ่มเพาะภายใน อีกอย่างนักปรุงยายังช่วยนักสู้ขอบเขตนิพพานในยามก้าวข้ามความทุกข์ตรมแห่งนิพพานได้มาก กระทั่งหลิวเมิ่งเอ๋อเองก็ขอให้วาเซียงเย่ช่วยสกัดกลั่นเม็ดยาให้ พี่เมิ่งเอ๋อสาวเจ้าเสน่ห์วาเซียงเย่อยากเป็นผู้รับใช้ข้า ตอนนั้นที่ข้าปฏิเสธนางนางดูไม่มีความสุขเลย ทำไมนางถึงเป็นแบบนั้น เฉินเซี่ยงกล่าวถามเขาสงสัยเรื่องนี้มาตลอด ใครจะไปรู้ ตอนนี้ข้ารู้แค่นางคือประมุขดันเซี่ยงเถาหยวน นางมักจะลึกลับอยู่เสมอบางที นางอาจจะชอบเจ้าจริงๆ น้ำเสียงของนางบ่งบอกถึงความหึงหวงเล็กน้อย เมื่อเห็นว่านางหึงหวงตนเฉินเซี่ยงก็แอบภาคภูมิใจ ใบหน้าของเขาปรากฏความเสน่หา พี่เมิ่งเอ๋อข้าไปก่อนนะ ขณะกล่าวมืออันซุกซนของเขาก็ยืนไปจับก้นอันเย้ยวนของนางก่อนจะวิ่งลงไปข้างล่างร้านอย่างรวดเร็วราวกับสายลม นางกระทืบเท้าด้วยความเขินอาย เจ้าอันธพาลน้อยนี่ลามกขึ้นอีกแล้ว นางเค้นเสียงเบาๆก่อนจะจ้องมองการต่อสู้ของเซี่ยนเซี่ยนกับยู่หลาน เมื่อเฉินเซี่ยงกลับไปยังนิกายยอดนักสู้ ผู้อาวุโสคนหนึ่งเห็นเขาและพาเขาเข้าไปยังดินแดนลี้ลับของนิกาย ทุกคนภายในนั้นกำลังรอเขาอยู่แม้เฉินเซี่ยงจะไม่ใช่ผู้อาวุโสแต่พลังของเขาก็แข็งแกร่งมากเขามักจะช่วยรักษาเกียรติของนิกายอยู่เสมอทำให้ตอนนี้เขานับเป็นบุคคลสำคัญของนิกายยอดนักสู้ไปแล้ว นอกจากพรสวรรค์แล้วเฉินเซี่ยงก็มีคุณสมบัติในการขึ้นเป็นผู้สมัครตำแหน่งประมุขนิกายคนต่อไปทุกคนมาอยู่ที่นี่กันเกือบครบแล้ว ความแข็งแกร่งของทุกคนแล้วเหนือกว่าขอบเขตนักสู้แท้จริงที่9ทั้งยังอยู่ในนิกายยอดนักสู้มานานกู่ตงเฉินกล่าวผู้อาวุโสลานอาวุโสมีประมาณ40คนความแข็งแกร่งของพวกเขาเหนือกว่าขอบเขตนักสู้แท้จริงที่9หากอ่อนแอที่สุดในหมู่พวกเขายังคงอยู่ในขอบเขตอันยิ่งใหญ่เว้นแต่เฉินเซี่ยงพรุ่งนี้คือวันงานชุมนุมผู้กล้า บางทีพรุ่งนี้อาจมีเรื่องที่คาดไม่ถึงมากมายเกิดขึ้นหากลองนึกถึงสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดบางทีทั่วทั้งนิกายยอดนักสู้คงปั่นป่วนโกลาหลหากพวกเจ้าแยกย้ายไปแล้วให้บอกกล่าวเหล่าศิษย์ในลานต่างๆให้เตรียมตัวให้พร้อมท่าทางของกูตงเฉินแปรเปลี่ยนมืดมนซึ่งทุกคนต่างรู้สึกแปลกใจพวกเจ้าต้องให้ความสำคัญกับสามสิ่งสิ่งแรก หากศิษย์บางคนต้องการออกจากนิกายยอดนักสู้ในวันพรุ่งนี้ปล่อยพวกเขาไปและไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้นสิ่งที่สองหากสถานการณ์ของนิกายยอดนักสู้ในวันพรุ่งนี้เข้าขั้นหายนะจงสงบไว้อย่าได้ทำให้ตนเองแตกตื่น สิ่งที่สามเมื่อกู่ตงเฉินกล่าวถึงจุดนี้ดวงตาราวกับเหยี่ยวของเขาก็กวาดผ่านไปยังทุกคนหากเกิดการต่อสู้ขึ้นไม่ว่ายังไง ห้ามพวกเจ้าลงมือที่สำคัญพวกเจ้าต้องอพยพศิษย์นิกายเราเข้ามาในดินแดนลี้ลับส่วนคนอื่นๆปล่อยมันไปเฉินเซี่ยงผงะจากคำกล่าวของกู่ตงเฉิน ดูเหมือนว่าวิหารศักดิ์สิทธิ์กำลังจะมาทำลายชุมนุมผู้กล้าในวันพรุ่งนี้วิหารศักดิ์สิทธิ์นั้นเกือบรวมทะเลตะวันออกเข้าด้วยกันได้หมดแล้วหรือหากกล่าว จำนวนนักสู้ในขอบเขตนิพพานจำนวนมากที่วิหารศักดิ์สิทธิ์สามารถกวักมือเรียกได้นั้นนับว่าได้เปรียบนิกายยอดนักสู้อยู่มากที่สำคัญนิกายยอดนักสู้เป็นเพียงนิกายในทะเลตะวันออก ไม่ว่าจะแข็งแกร่งขนาดไหนย่อมยากที่จะต้านทานทะเลตะวันออกทั้งหมดขอข้าเสริมอีกอย่างหลังจากผู้นำลานประลองมากมายกลับมาให้ประชุมศิษย์นิกายทันทีให้ศิษย์ที่มีความแข็งแกร่งต่ำกว่าขอบเขตนักสู้ที่10 กลับออกจากนิกายโดยอ้างเหตุผลสักข้อเพื่อบังคับให้พวกเขาไป ส่วนพวกขอบเขตนักสู้ที่10ให้สร้างกลุ่มเล็กๆขึ้นแล้วให้พวกเขารออยู่ที่หน้าทางเข้าดินแดนลี้ลับ เหล่านักสู้ที่มีระดับต่ำกว่าขอบเขตอันยิ่งใหญ่ให้คอยดูแลนักสู้ขอบเขตนักสู้ที่10แล้วพวกเขาก็ต้องรออยู่หน้าทางเข้าดินแดนลี้ลับด้วยเช่นกัน วูไคหมิงกล่าวจู่ๆชายชราคนหนึ่งก็ถามขึ้น แล้วพวกเราจะไปเข้าร่วมงานชุมนุมผู้กล้าใช่หรือไม่ ยามนี้คนจากลานประลองอาวุโสนับว่าแข็งแกร่งที่สุดในนิกายยอดนักสู้ ถูกแล้วสถานที่ที่ใช้จัดงานชุมนุมผู้ฆ่านั้นมีขนาดจำกัด หากนิกายยอดนักสู้เราทุกคนเข้าร่วม เหล่าสหายมากมายที่เข้าร่วมภายหลังย่อมไม่มีพื้นที่เหลือพอสำหรับพวกเขา นี่จะมีคนอื่นมาเข้าร่วมในภายหลังด้วยหรือ เฉินเซี่ยงแอบประหลาดใจเขารู้ว่านักสู้จากแผ่นดินใหญ่ที่ทรงพลังมากมายยังมาไม่ถึง พวกส่วนที่เหลือจะมาถึงในวันพรุ่งนี้ นั่นย่อมทำให้งานชุมนุมผู้กล้ากลายเป็นเหตุการณ์อันยิ่งใหญ่ที่รวบรวมเหล่าผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังทั้งหมดไว้ด้วยกัน แต่สิ่งที่เฉินเซี่ยงกังวลคือขุมกำลังต่างๆทั้งหมดในทะเลนิรันดร์จะร่วมมือกับวิหารศักดิ์สิทธิ์ หากพวกมันทั้งหมดร่วมมือกันเข้าจู่โจมนิกายยอดนักสู้ นิกายยอดนักสู้จะรับมือกับพวกมันได้อย่างไร เฉินเซี่ยงนึกไม่ออกว่ากู่ตงเฉินมีแผนอะไรอยู่ เมื่อถึงเวลานั้นพวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับนักสู้ในขอบเขตนิพพานที่น่าหวาดกลัวเป็นขโยง หากพวกมันทั้งหมดพร้อมใจกันลงมือ ทั่วทั้งเฉินหวู่แผ่นดินใหญ่คงถึงคราวจบสิ้นแน่ ไม่มีผู้ใดทราบว่าเวลากระชั้นเพียงใด หากกล่าวให้ถอยก็ต้องถอยแต่นี่เป็นแผนของกู่ตงเฉินเขาต้องมีวิธีรับมือแน่ เฉินเซี่ยงไม่รู้ว่างานชุมนุมผู้กล้าจัดขึ้นที่ไหน แต่ที่แน่ๆมันไม่ได้จัดอยู่ในนิกายยอดนักสู้เพราะไม่งั้นกู่ตงเฉินคงจะไม่กล่าวว่าพื้นที่มีไม่พอ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ